พุทโธอยู่ในใจใช่ไหมแล้วก็พิจารณาตัวเองอะว่าเอย
อืม
กายเนี่ยมันไม่ใช่ของเราหรือว่าเราแค่ยืมเขามาวะ
ใช่
อืม
มันแค่ยืมเขามาเฉยๆ คิดซะว่า
อืม
คิดซะว่ากายเนี่ยมันเป็นเหมือน ท่อนฟืนท่อนไม้ เขาอยากจะทำอะไรก็ทำไป
อืม อืม
เออพี่ก็เลยแบบว่าคิดพิจารณาแบบเนี้ยทบทวนไปเรื่อยๆนะเออมันไม่ใช่ของเราไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ตัวเรา
อืม
พี่พิจารณาตอนเขากำลังฉีดเข้าไปนะ ไม่มีคำว่าเจ็บสักคำไม่มีคำว่าเจ็บสักคำเลย
อืม
อืม
เออ
อืม
แปลกมากครั้งแรกเลยปกติอะพี่แบบเป็นคนขี้กลัวนะไอ้เรื่องเวลาไปหาหมออะไรพวกเนี้ย
อืม
ครั้งนี้ไม่เจ็บไม่อะไรเลยอ่ะ
โอ
จริง้ๆพอฉีดพอดันยาดันอะไรเข้าไปนะ
สาธุ เออ
ไม่เจ็บไม่สนยังถามหมอเลยว่าหมอครับเสร็จแล้วเหรอ
อืม
เขาบอกเสร็จแล้วสองข้างพี่ฉีดสองข้างด้วยซ้ำ
อืม
เออ แปลกมาก
โอ้ดีจังเลยเออเนี่ยดีมาก
ต่อไปใช้ได้นะ ไอ้แบบเนี้ย
อืม
ใช่
ต้องหัดพิจารณาบ่อยๆเฮ้ยเสียงทำไมมันเบาสงสัยเดี๋ยวนะ
ใช่
ได้ยินไหม
อ๋อพี่ปิดเสียงได้ยินแล้ว
เอา
ไม่มี มันไม่มีเพราะมันไม่ใช่ของเรานั่นแหละเราจึงบังคับมันไม่ได้เราจึงทำให้มันหายเจ็บไปตามความพอใจของเราไม่ได้
อืม
อืม
เราก็เลยเราไม่สามารถทำให้ร่างกายเนี่ย
เออใช่
มันยังหนุ่มยังสาวอยู่ตามความพอใจของเราไม่ได้มันไม่เป็นไปตามความพอใจของเราเลย
ได้ อืม
อยากยืนอยากยืนอ่ะยืนทั้งวัน ได้ไหมก็ไม่ได้ปวดขาใช่ป่ะ
ก็ไม่ได้ ใช่
อยากนั่งนั่งทั้งวันก็ไม่ได้นี่หว่า
อืม
อ่ะสมมติเอาขี้เกียจขี้เกียจอะไรอยากนอนนอนทั้งวันได้ปะ
ไม่ได้
ก็ต้องลุกขึ้นมาอีกเห็นปะมันมีแต่ความอะไรที่แบบมันไม่เป็นไปตามความพึงพอใจของเราทั้งนั้นเลยเนี่ยแหละร่างกายเราถ้ามันเป็นของเราจริงนะ
ใช่ อืม
เราจะต้องแบบ
ต้องสั่งได้เนาะ
มันจะต้องบังคับเออมันต้องสั่งได้หายเจ็บสิอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ต้องสั่งได้อืม อืม พี่ก็เลยแบบว่าลองเนี้ยลองไม่เอาแบบว่าความเจ็บปวดอ่ะมาอยู่ที่ตัวเราอ่ะก็คือแบบว่า ลองไม่เอาภาษาไปกระทบอ่ะกับสิ่งที่มันเจ็บปวดลองดูดิทำเป็นไม่สนใจมันอ่ะทำ
อืม อืม
อืม
เป็นแบบว่าอยู่แม่งอยู่กับพุทโธเนี่ยแหละอยู่กับลมหายใจเนี่ย
อืม อืม
คิดแค่พุทกับโธพุทกับโธแค่นั้นดูซิมันจะหายไอ้มันจะไอ้นี่ไหม
อืม
ไม่เจ็บเลย
อืม
perfect มาก
เยี่ยมเลย
เออเป็นไปได้
ดีมากเลยพี่
เป็นไปได้เลย
สาธุ
แต่ก่อนนะจริงๆนะพี่มีอะไรมากระทบนะ
อืม
มันจะหวั่นไหวเนาะมันจะนู่นคิดนั่นคิดนี่เฮ้ยมันจะเป็นยังไงไม่เกิดความทุกข์นะ
อืม
เกิดความทุกข์เกิดวิตกกังวลนู่นนี่นั่นแม่งมันจะเครียดแต่พอเนี่ยมาฟังอาจารย์มาได้อ๋อโอเค
อืม
ปล่อยวางค่อยๆค่อยๆแบบทำจิตสงบเนี่ยพุทโธเนี่ยอย่างที่หมีบอกเมื่อกี้แหละพุทโธค่อยๆค่อยๆค่อยๆมีสติค่อยค่อยค่อยๆปรับไปค่อยๆค่อยๆมันก็จะดีขึ้นแต่เวลาเราทำงานอะไรตอนนี้เราก็จะมีความคิดที่แบบว่า
อืม อืม
เออมีสติมากขึ้นนะมันเหมือนไม่ได้ฝึกอะอย่างที่อาจารย์บอกอะมันไม่เคยก็ฝืนทำให้มันเป็น
อืม
นิสัยให้มันอยู่ในนิสัยในสันดานของเราเนี่ยให้มัน มีสติมากขึ้นทำอะไรมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีสติ
อืม
ระมัดระวังรอบคอบ
เออดี
ไม่กลัวไม่อะไรไม่ต้องมาระแวงระวังไม่ต้องมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรให้มันเกิดทุกข์อ่ะเออมันจะเกิดอะไรก็ปล่อยให้มันเกิดไปตามเหตุตามปัจจัยมันก็จะสบายมันก็จะเบาเอง
อืม
จริงนะ
อืม
นี่อย่างทำงานเราเครียดนะเราแต่ก่อนเราเครียดมากเลยทำงานหลังๆมาฟังอาจารย์ไม่เป็นไรเราทำตามหน้าที่ของเราไปเราทำตามสิ่ง
อืม
ที่ความสามารถของเราไป ให้เต็มที่แค่นั้นพออย่างอื่นมันจะเกิดอะไรก็ต้องปล่อยให้มันเป็นตามนั้นไปไม่ไปคิดไม่ไปว่ามันจะเกิดมันจะดีไหมมันจะโอเคไหมคนอื่นเขาจะคิดยังไงเลิกคิดเลยเราเลิกคิดเลยเราโอเค
อืม
จบทำเต็มที่แค่ไหนได้แค่ไหนแค่นั้นจบ
อืม
จริง
เออดี
อ่า
เอาแม่งหล่นอีก
สาธุ
อ่า
แล้ว
ว้าว
พี่หมีระวังขับรถด้วยนั่นน่ะ
อืมระวังด้วยพี่ระวังด้วย ใกล้ถึงยังไงเหลืออีกนานป่ะ
อืม นี่แหละ
ไม่เป็นไรคุยได้
อืม นะระหว่างรออาจารย์นะ ก็อยู่กับ
สร้างเหตุสร้างปัจจัย
อยู่กับลูกศิษย์ไปก่อน
อืมเออ
ก็ สาระบ้างไหม
ขอเสริมนิดนึงเผื่อว่า ทุกคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราจะมีคุณวิเศษในการแบบบรรเทาความเจ็บปวด
เออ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 
<laughs> ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบนั้นนะมันคืออย่างนี้เวลาที่สติเรามันจับอ่ะมันจับได้ทีละอย่าง
อืม
บางทีเราดูหนังแล้วฟังเสียงไปด้วยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะตากับหูเนี่ยมันรับภาษาอยู่ใช่ป่ะ
อ่า
อืม
มันตามันเห็นรูปของภาพทีวีถูกไหมแต่หูเราได้ยินเสียงของทีวีถูกไหม
อืม อืม
เนี่ยมันสลับมันได้ยินสลับกันนะแต่ว่าด้วยความที่จิตเนี่ยมันรู้เร็วมากมันแบบพึบพับพึบพับมันเกิดมันวิ่งมาที่ตาแล้วก็หูตาหูตาหูเร็วมาก
อืม
มันเลยทำให้จริงๆมันเลยทำให้เราคิดว่ามันทำพร้อมกันแต่จริงๆแล้วอ่ะสติมันรับรู้ได้แค่ทีละอย่างทีนี้เวลาที่เราอ่ะสมมุติเราอย่างที่พี่หมีบอกว่าพี่หมีไปฉีดเข่าใช่ไหมพี่หมีไปฉีดเข่าโอเคแหละมันต้องเกิดภาษาที่เข่าอยู่แล้วถูกป่ะเข็มมันฉีดเข้าไปในเข่าเนาะแต่ว่า
ใช่
ถ้าเราไม่เอาสติไปจับอยู่กับความเจ็บที่เข่าแต่เอาสติมาอยู่กับอะไรมาอยู่กับพุทโธแทนอย่างเงี้ยเราสติมันจึงไม่ไปจับอยู่ที่ความเจ็บปวดสติมันมาจับอยู่กับพุทโธเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดที่เรารับรู้อ่ะมันจึงเบาบางลง
เออ
อืม
เนี่ยแล้ว ขั้นตอนการทำงานมันเป็นแบบนี้มันไม่ได้มีคุณวิเศษอะไรเลยแค่ธรรมชาติของจิต
ใช่
ธรรมชาติของสติมันเป็นแบบนี้
อืม
มันไม่มีการที่แบบว่าเรานั่งสมาธิแล้วเราจะหายไข้หายป่วยขนาดพระพุทธเจ้าอ่ะไม่สบายท่านยังต้องให้หมอชีวกะรักษาเลยถูกเปล่า
ใช่อืม
เออใช่ไหมนั่นระดับพระพุทธเจ้านั่นระดับพระศาสดาของเราเลยนะ
ใช่
เออแล้วเราคนธรรมดามันมีการทำงานแบบนี้แหละมันเลยทำให้เราอ่ะ
ใช่
ไม่ได้มีคุณวิเศษอะไรหรอกแต่ที่เราฝึกปฏิบัติฝึกสติได้เนี่ยมันทำให้เราสามารถคุมสติของเราให้อยู่กับอารมณ์อันเดียวได้
อืม
โดยที่ไม่เอาอารมณ์ของเราไม่เอาสติของเราไปจับอยู่กับความเจ็บปวด
ความเจ็บปวดถูกต้อง
เออ
ใช่เลย
อืมนั่นแหละมันทำงานแบบนี้
ต้องเลยครับ
อธิบายก่อนกลัวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่าพี่หมี
เออ
มีฤทธิ์ไม่ใช่
มีจูจูปาอะไรจูจูปา
จุ <laughs> จะจูตูปปัจจยานนะ
เออเออเออ
เออ
มีญาณในการเห็นการเกิดของสัตว์อะนะ
เออ
เอออันนี้อยู่ใน
เห็นเห็นแบบ
มี
รถนะ
ว่า
ปาฏิหาริย์
เออเห็นวาระของสัตว์อืมอืมอืม
อยู่ในรถนะ เออแบตจะหมดเลยอยู่มาอยู่ในรถดีกว่า
อืม
ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค พี่บัตรอะไรพี่บัตรใส่ background ได้เอออย่างนี้ไม่จะโดนไหม
แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่โดนหรอกไม่น่าโดนหรอก
เดี๋ยวผมมา
จ้า พี่หมีอยู่ตรงไหนแล้วพี่
พี่อยู่ตรงเกษตรวันนี้กลับบ้านเร็ว
อืม ไม่โดนแล้วนะจริงเหรอพี่บาร์บี้เออไม่โดนก็ดีนะ ถ้าโดนอาจารย์น่าจะโดนไปนานแล้วเนาะใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวแล้วแหละเดี๋ยวผมต้องไปย้ายของละ น่าจะได้เวลา
ได้เลย
ให้พี่ไปช่วยไหมล่ะ
อืม ไม่เป็นไรพี่ผมของผมนิดเดียวผมย้ายเอากระเป๋าเสื้อผ้าไว้ส่วนหนึ่งแล้วที่หอพัก เหลือผมแค่ยกรอบเดียว
อืม
มีเก้าอี้ตัวหนึ่งแค่นั้นเลยเพราะว่าตอนแรกมันจะมี
อ๋อ
เอา
โต๊ะเนาะโต๊ะคอมผมแต่ว่าไม่ได้เอาไปละ
อ่า อ่า อืม
เอารถแม่มนไหมล่ะ
ตอนนี้ก็สบายสบายชิวๆของน้อย
เอารถแม่มนไหมล่ะ
ไม่มีไม่มันไม่ต้องใช้เลยพี่ของผมน้อย
เหรอ
อืม
อืม
เอาแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคเข้ากับเอาเชื้อเข้าร่างกาย เขาเราจะบาปไหมคะไม่เกี่ยวนี่วัคซีนใช่ไหม ไม่เกี่ยวนี่ใช่ป่ะ
อันนั้นมารักษามันจะเกี่ยวอะไรอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะคำถามคือ
วัคซีนอ่ะเอาแมวไปฉีดเอาแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคเนี่ยจะบาปไหม
ไม่บาปจะบาปเรารักษาเขา
อ๋อ
ไม่ได้ไป
มันผิดศีลไหมล่ะ
ทำหมัน
ถ้าอย่างนี้คุณก็อย่าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็อย่าไปฉีดให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วกัน
เอา เออ
ตัวเราเองอ่ะ
เออไม่บาปไม่บาปมันไม่ได้
เวลาโดน เวลาโดนหมากัดโดนแมวกัดก็ไม่ต้องไปฉีดบาดทะยักกันอ่ะ
อื
<laughs>
ม
เสียงดีขึ้นไหมเสียงดีขึ้นไหม
ป้องกัน
อืม มันอยู่ที่เจตนาไงกรรมมันคือเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาประทุษร้ายสัตว์ตอนฉีดวัคซีนถูกปะเรามีเจตนาทำให้น้องเขาแข็งแรงมากขึ้นถูกไหม
ใช
เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ผิดศีลข้อหนึ่งมันไม่เกิดความเบียดเบียนไม่เกิดความพยาบาทในใจเราเพราะฉะนั้นไม่บาปจ้า
่ ใช่
ไปแล้วพี่หมีปัดเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวไปเก็บของก่อน
โอเค
เฮ้ยอะไรวะแค่
ย้ายหอแล้วแล้วเดี๋ยวผมส่งโลให้พี่หมี
จียอนมาแค่นี้ไปเลยเหรอ เฮ้ยจียอนมาไปเลยเหรอ
อืมหนีก่อน
เขามาตั้งนานแล้ว
ไปแล้วจ้าสวัสดีครับพี่หมีเดี๋ยวเจอกันพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมส่ง location ให้
โอ้จียอน โอเคโอ เคครับ โอเคครับ
ปัดขับรถ
ได้เลยพี่ห
ครับครับสวัสดีครับ
ดีๆเดินทางปลอดภัยนะพี่หมีปัด
มีลงเลยเปล่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือไง
อ่าลงเลยเดี๋ยวพี่ไปละ
โอเคครับแหลม โอเคสวัสดีครับพี่หมีบ๊ายบาย
ขับรถ โอเคครับครับสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย
ครับ
หนีจียอนก่อนไม่ไหว
อืม <laughs>
แค่นี้ครับ
โอเคครับพี่สวัสดีครับพี่เจอกัน
ครับครับ
จ้ะ โอเค โอเคขอบคุณมากครับพี่สมใจ ไปกันแล้วไปกันแล้ว อาจารย์ขึ้นยังอ่ะครับพี่อาจารย์มายังเอ่ย แหลมไปขนของย้ายห้องนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ เอ้ยไม่ใช่เด็กพี่หมีก็กำลังกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวสักพักผมก็ไปแล้วเนี่ยดูดิกำลังจะไปล้างรถอ่ะแต่ว่าอะไรรู้ป่ะฝนมาอีกแล้วดูดิ มืดเลย แอดเขาคุยกันอยู่ต่อค่ะแอด <laughs> เดี๋ยวอาจจะอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วกันพี่เดี๋ยวผมก็ไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวว่าจะไปล้างรถสักหน่อยกลับบ้านกันเหรอคะแอด ใช่ครับ ใช่แล้วใช่แล้ว อ้าวจริงเหรอฮะ3 โมงกว่าอาจารย์ยังไม่ขึ้นน่าจะ4 โมงแน่เลยพี่ วันนี้อาจารย์เงียบจังใช่ครับเพราะว่าที่บรรยายอ่ะ คือที่บรรยายอ่ะเขาไม่ให้ไลฟ์สดนะครับผม ใช่วันนี้อาจารย์มีงานเดียวก็เลยว่าไม่ได้ไลฟ์อาจารย์แต่ว่าอาจารย์น่าจะมาไลฟ์ที่บ้านแทนครับ อาจารย์น่าจะมาไลฟ์ที่บ้านแทนขอบคุณครับพี่สมใจขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับแกคงเหนื่อยใช่โอ้โห งานทุกวันพี่ ยูเซอร์งานทุกวันเลยแล้วก็ งานแต่งานอ่ะจะไปจบไปหมดอ่ะคือไม่รับงานต่อแล้วประมาณเดือนมิถุนาตอนนี้ไม่รับงานเพิ่มแล้ว ตอนนี้